ในโลกวิดีโอเกม การสู้บอสมักจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราว สมัยก่อนบอสจะไม่มีเหตุผลในการกระทำอะไรมาก ยึดครองโลก ต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่พอเวลาผ่านไป หลายๆเกมมักจะปูบทให้บอสมีมิติมากขึ้น มีความเป็นคนมากขึ้น หรือมีชะตากรรมที่พอคนเล่นรู้แล้ว ก็อดเห็นใจไม่ได้ วันนี้ผม mheegamer ก็เลยจะพามารู้จักกับบอสเหล่านี้กันครับ บอสที่มีเรื่องราวน่าสงสารสุดๆ บอกไว้ก่อนเลยว่าบางเกมมีสปอย บางเกมอาจจะเล่าไม่ได้ตรงเป๊ะ และบางเกมเป็นแค่การวิเคราะห์ เพราะงั้นเกมพวกนี้ถ้าเกิดใครอยากเสริมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ ส่วนใครไม่อยากโดนสปอยสามารถดูที่ Time Stamp ได้เลย ไม่อยากฟังเกมไหน สามารถกดข้ามไปยังเกมอื่นได้ หรือจะเริ่มด้วยการเลื่อนลงไปกดไลค์ให้ผมก็ได้ครับ และบอสตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันคือบอสตัวนี้ครับ Yhrom The Giant Yhrom เป็นบอสจากเกม Dark Soul ภาค 3 เกมจากค่าย From Software ค่ายเกมที่เต็มไปด้วยศัตรูที่มีเรื่องราวน่าสงสารและบอสที่น่าเห็นใจ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของศัตรูหรือว่าบอส แต่เรื่องราวของตัวละครต่างๆ NPC หรือเพื่อนของเรา มันก็เต็มไปด้วยเรื่องที่น่าสงสารและน่าเห็นใจทั้งสิ้น สำหรับ Yhrom The Giant ก็เป็นบอสที่มีเรื่องราว ที่ทำให้คนเล่นเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย ต้องเริ่มด้วยการปูพื้นฐานก่อนว่าใน Dark Soul ภาค 3 ชื่อเสียงของเหล่ายักษ์ไม่ค่อยจะดี ครั้งหนึ่งเหล่ายักษ์เคยเป็นผู้ปกครอง และปกครองมนุษย์อย่างโหดเหี้ยม แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป สถานการณ์มันก็เปลี่ยน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดการต่อสู้จากคนที่ถูกกดขี่ แต่เอาเป็นว่าเหล่ายักษ์กลายเป็นชนชั้นล่างสุดของสังคม ถูกเอาไปใช้แรงงาน ถูกเอาไปใช้เป็นทาส ถูกขังแบบไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน และเมื่อเวลาผ่านไป นั่นทำให้ความคิดความอ่านของพวกเขาค่อยๆถดถอยลงทุกที พวกเขาส่วนมากกลายเป็นแรงงานที่มีแต่ความแข็งแกร่ง แต่ว่าไร้สติปัญญา เหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น ราชาของเหล่ามนุษย์หายตัวไป เมืองไม่มีผู้ปกครอง และเมื่อเมืองขาดผู้ปกครองขาดผู้คุ้มภัยทำให้ชาวเมืองจำเป็นต้องไปขอให้ยักษ์ที่ชื่อว่า Yhrom ยักษ์ที่มีสายเลือดของผู้กดขี่ ที่เคยปกครองพวกเขาในอดีตขึ้นเป็นราชา แต่ว่า Yhrom ไม่ได้มีนิสัยเหมือนบรรพบุรุษของเขา เขายอมรับตำแหน่งท่ามกลางความกังขาและความสงสัยในตัวเขา ความสงสัยที่มาจากผู้ที่มอบอำนาจให้เขา แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย Yhrom ก็เชื่อมั่นว่าการกระทำของเขาจะกอบกู้ชื่อเสียงให้เหล่ายักษ์ และทำให้เผ่าพันธุ์กลับมารุ่งเรือง เมื่ออยู่ในอำนาจ เขาใช้อำนาจอย่างเต็มที่และปกครองอย่างตรงไปตรงมา ตัวเขาเปรียบเสมือนดาบและโล่ที่คอยปกป้องชาวเมือง และจัดการศัตรูศึกแล้วศึกเล่า เขาทำหน้าที่ปกป้องชาวเมือง แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำยักษ์อยู่ดี การปกครองของ Yhrom เต็มไปด้วยเสียงนินทา ความกังขาจากผู้คน และเมื่อเวลาผ่านไป มันไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย ถึงเขาจะพิสูจน์ตัวเองมามากแค่ไหนแล้วก็ตาม และถึงแม้ว่าโลกของ Dark Soul จะเล่าเรื่องราวของไฟที่กำลังจะมอดดับ แต่ไฟแห่งความเกลียดชังมันไม่เคยมอดดับ ไม่ว่า Yhrom จะพยายามแค่ไหน เขาก็ยังเป็นสายเลือดของผู้กดขี่ เป็นยักษ์โง่ที่มีดีแต่กำลังไม่มีสมอง ความคิดนี้ไม่เคยหายไปจากจิตใจของผู้คน และถึงแม้เรื่องจริงมันจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตาม แต่ว่า Yhrom ไม่เคยยอมแพ้ เขายังทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เพียงสิ่งเดียวที่เขาต้องการ คือการยอมรับจากทุกคน ว่าด้วยเรื่องความสามารถของ Yhrom เขาเก่งมาก เรียกว่าเก่งถึงขนาดไร้เทียมทาน ไม่มีศัตรูหน้าไหนกล้าต่อกรกับเขา ตัว Yhrom เองมีดาบในตำนานอยู่2เล่ม มันเป็นดาบที่มีความสามารถในการใช้โค่นเขาลงได้ เล่มหนึ่งเขามอบให้กับประชาชนที่เขาปกครอง ถ้าวันไหนชาวเมืองไม่ต้องการเขาแล้ว ก็ให้ใช้ดาบเล่มนี้มาเพื่อสู้กับเขา ส่วนดาบอีกเล่มเขามอบให้เพื่อนสนิทจากแดนไกล อัศวินหัวหอมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในเกมตระกูลโซ เขามอบดาบให้เพื่อนพร้อมกับคำสั่งเสีย ถ้าเกิดวันไหนที่เขาออกนอกลู่นอกทาง ให้เพื่อนนำดาบเล่มนั้นมาปลิดชีพเขาซะ เรื่องราวของ Yhrom มันไม่ได้จบแบบสวยงาม ช่วงสุดท้ายในการปกครองของเขา เกิดภัยพิบัติขึ้น มีไฟนรกที่พร้อมจะแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งเดียวที่อาจจะหยุดเรื่องราวอันโหดร้ายนี้ได้ ก็คือดวงวิญญาณของ Yhrom เขาต้องสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนมีชีวิตรอด นั่นเป็นการกระทำอันยิ่งใหญ่ที่ราชาควรกระทำ และ Yhrom ก็เลือกที่จะทำมัน เขาเลือกสละตัวเอง พร้อมกับความหวังเล็กๆว่าคนที่เคยว่าร้ายเขา คนที่เคยสงสัยในเจตนา จะเข้าใจเขาหลังจากการเสียสละครั้งนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น การเสียสละของเขามันกลายเป็นเรื่องสูญเปล่า ไฟนรกไม่ดับลง และมันเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง กลับกลายเป็นว่าทั้งหมดมันเป็นเหมือนเสียงนินทาว่าร้ายที่ Yhrom เคยถูกว่า เคยถูกนินทา ว่าเขาเป็นแค่ยักษ์ไร้ประโยชน์ พวกชาวเมืองตายไปพร้อมกับความคิดแบบนี้ พวกเขาตายไปพร้อมความเจ็บปวด ความกังขาและความโกรธแค้นในตัวผู้นำ และสำหรับเรื่องราวในภาค 3 คือ Yhrom ถูกชุบชีวิตอีกครั้ง เขาถูกปลุกขึ้นมา เพื่อให้เป็นผู้เสียสละในการจุดไฟที่จะทำให้มนุษยชาติอยู่ต่อไปได้ แต่เมื่อเขากลับมาที่เมือง สิ่งที่เขาพบคือเมืองที่เขาพยายามจะปกป้อง มันราบเป็นหน้ากอง ถูกเผาเป็นตอตะโก ไม่มีใครรอดชีวิต มีแต่เพียงซากศพนับร้อยนับพัน สิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันสูญเปล่า เขาไม่เหลือเมือง ไม่เหลือผู้คนให้ปกป้อง ไม่เหลืออะไรทั้งนั้น เหลือเพียงพันธสัญญาที่บังคับให้เขาต้องกลายเป็นผู้เสียสละอีกครั้ง แต่ทางเลือกของเขาครั้งนี้มันดันไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว หลังจากผ่านอะไรมา เขาเลือกที่จะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ละทิ้งหน้าที่ที่เขาเคยมุ่งมั่น เคยใส่ใจกับมัน และในเกมภาคนี้เนี่ย คนที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาไม่ได้มีแค่ Yhrom แต่ว่าทางเลือกของพวกเขาก็ไม่ต่างจาก Yhrom มาก พวกเขาเลือกที่จะละทิ้งหน้าที่ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่ทำให้เราถูกชุบชีวิตขึ้นมา หน้าที่ของเราคือไปตามคนพวกนี้กลับมา และ Yhrom ก็เป็นหนึ่งในบอสที่เราต้องเอาชนะให้ได้ นั่นทำให้เราและเพื่อนจากแดนไกลของ Yhrom ต้องร่วมมือกัน เพื่อเอาชนะ Yhrom และทำให้เขาจากไปอีกครั้ง Pyramid head จาก Silent Hill ภาค 2 Pyramid head เป็นบอสใน Silent Hill เป็นบอสตัวเด็ดที่ใครก็ลืมไม่ลง มันเป็นบอสที่โหดเหี้ยมและโหดร้าย แต่กลับกัน มันเหมือนจะมีความเฉยชาและไม่สนใจอะไรอยู่ และสำหรับเจ้า Pyramid head เองมันก็เปรียบเสมือนไอคอนของเกมเกมนี้ที่ขาดไม่ได้ แต่หลายคนที่เล่นคงคิดว่าดูเผินๆก็ไม่เห็นว่าบอสตัวนี้ มันจะน่าสนใจยังไง เป็นแค่สัตว์ประหลาดที่โผล่มาในเมืองหมอก แต่ในความเป็นจริงเรื่องราวของมันลึกซึ้งกว่านั้นครับ เพราะว่าเหล่ามอนสเตอร์หรือว่าบอสในเกมนี้ มันเป็นภาพสะท้อนในจิตใจของเหล่าตัวละครในเรื่อง ที่มันอาจจะต้องผ่านการตีความหลาย ๆ อย่างออกมาด้วยตัวเอง แน่นอนว่าคนเล่นแต่ละคนก็คงตีความมอนสเตอร์ต่าง ๆ ได้แตกต่างกันออกไปไม่เหมือน 100% แต่การจะเล่าเรื่อง Pyramid head เนี่ยอาจจะต้องเริ่มด้วยเรื่องราวของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ครับ เพราะแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองรวมถึงปีศาจร้ายที่เขาได้พบ มันมาจากภาพสะท้อนในจิตใจของเขา เจมส์ซันเดอร์แลนด์เนี่ย มีภรรยาที่ป่วยหนัก และเธอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเธอยิ่งป่วย เธอก็ไม่สวยเหมือนเดิม เธอเต็มไปด้วยอารมณ์โมโหร้ายและด่าทอเจมส์ ตัวเจมส์เองก็มีชีวิตลำบากที่ต้องคอยเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อดูแลเมียที่ป่วย ดูแลบ้านคนเดียวทำให้เขาเครียดและกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็เป็นตอนที่เขาพลั้งมือฆ่าภรรยาของตัวเองไป และเขาตั้งใจจะเอาศพของเมียเขาเนี่ยไปทิ้งที่ไซเลนต์ฮิลที่นั่นมันเป็นเมืองร้างไปแล้วครับ แต่พอเจมไปถึงไซเลนต์ฮิลมันกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ความกดดันที่ถาโถมมันบิดเบือนความทรงจำของเขา เขานำศพมาด้วย และเผลอคิดไปว่า ภรรยาที่ตายไปแล้วอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาและเขียนจดหมายมาหาเขา เขามาที่นี่จนเจอเรื่องราวสุดประหลาด และแน่นอนว่า Silent Hill ไม่ทำให้ผิดหวัง ใน Silent Hill มันสะท้อนบาปของเขาออกมาเป็นปีศาจหลากหลายรูปแบบ แล้วแต่คนจะตีความ แต่หนึ่งในนั้น มันคือเจ้า Pyramid head ปีศาจที่หลายๆคนรู้จักกัน Pyramid head มันเกิดจากความสำนึกผิดของเจมส์ที่เขาต้องการถูกพิพากษาจากความผิดบาปทั้งหมดที่เขาเคยทำลงไป เพราะแบบนั้น Pyramid head จึงไม่ได้ไล่ล่าแค่เจมส์แต่ไล่ล่าปีศาจร้ายตัวอื่นๆในเมืองด้วย เพราะปีศาจพวกนั้นก็เกิดจากบาปของเจมส์เช่นกัน และเจ้า Pyramid head นี่แหละ มันอยากจะพิพากษาบาปของตัวเจมส์แต่ว่ากันด้วยเรื่องราวของ Silent Hill ในปัจจุบัน Pyramid Head ไม่ใช่บอสที่สะท้อนตัวตนด้านมืดของเจมส์เพียงคนเดียวอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ต้องมีในเกม คือมันแทบจะเป็นบอสที่สะท้อนตัวตนของตัวเอกหลายๆคน และออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่รูปลักษณ์มันก็ยังเป็น Pyramid Head นั่นแหละ มีหมวกมีสามเหลี่ยมอยู่บนหัว เป็นเหล็กเหมือนเดิม แต่นั่นแหละครับ คือเรื่องราวของ Pyramid Head ชิมุระจาก Ghost of Tsushima Ghost of Tsushima เป็นเกมที่เล่าเรื่องราวของเผ่ามองโกที่มาลุกลานเกาะญี่ปุ่น ที่ชื่อว่าซูชิมะซึ่งพวกมองโกเนี่ยได้ศึกษาวิถีซามูไรที่มันเคร่งครัด ตายตัวและเถนตรง พวกมองโกเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีทำให้สามารถเอาชนะนักรบที่แข็งแกร่งอย่างซามูไรได้เกือบหมด และจินซาไกซามูไรผู้เหลือรอดชีวิตไม่กี่คนบนเกาะได้รับรู้ความจริงข้อนี้ เขาจึงเลือกที่จะตัดสินใจ ทิ้งวิถีนักรบดั้งเดิม ที่เขาเรียนรู้มาตลอดชีวิต และกัดฟันเข้าสู่วิถีนักฆ่า เพื่อกอบกู้เกาะคืนมาให้จงได้ ในความคิดของจิน ชีวิตมันมีค่าเหนือศักดิ์ศรี ในเกม จินผ่านเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าศัตรูคนที่เขาต้องสู้เป็นคนสุดท้าย บอสใหญ่ของตัวเกม กลับไม่ใช่พวกมองโก แต่เป็นลุงที่คอยเลี้ยงเขามาตั้งแต่อย่างเล็ก เป็นการต่อสู้สุดเจ็บปวดสำหรับคนเล่นที่ต้องเลือกตัวเลือกสำคัญ แต่มันไม่ใช่แค่คนเล่นที่เจ็บปวด ตัวละครอย่างชิมูระเองก็มีเบื้องหลังที่น่าเจ็บปวดไม่ต่างกัน หลังจากที่ตระกูลจินซาไคเกือบล่มสลาย ชิมุระที่มีศักดิ์เป็นลุงของจินก็เอาจินมาเลี้ยง เขาเลี้ยงจินเหมือนกับลูกแท้ๆ และสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้ให้ การเมืองการปกครอง วิชาดาบ วิชาธนู ความรู้ต่างๆ มากมาย เขาหล่อหลอมให้จินแข็งแกร่ง มีความกล้าที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆ และเขาก็รักจินเหมือนกับลูกแท้ๆในสายเลือด เดิมทีก่อนจะเกิดสงครามกับพวกมองโก ชิมูระกับทุกๆคนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบนเกาะซูชิมะแต่แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดสงครามและแม้จะยึดเกียรติยศและต่อสู้อย่างองอาจผ่าเผยแค่ไหนแต่สิ่งนั้นไม่ทำให้ฝ่ายของซามูไรได้เปรียบในการรบเลยกลับกันกฎที่ทุกคนยึดถือกลับกลายเป็นกรอบให้พวกเขาไม่อาจสู้เหลี่ยมของศัตรูได้กองทัพของซามูไรแตกพ่ายแทบไม่มีคนรอดชีวิตตัวชิมุระเองก็ถูกมองโกจับไปขังแม้ว่าสุดท้ายแล้วจินซาไคหลานรักที่เปรียบเสมือนลูกในไส้สามารถช่วยบ้านเมืองเอาไว้ได้แต่ในสายตาของชิมุระเขาไม่อาจชื่นชมหรือว่าภูมิใจในตัวหลานได้นั่นเป็นเพราะว่าจินเลือกที่จะทิ้งเกียรติยศที่สูงสุดในชีวิตของชิมุระละทิ้งวิธีซามูไรลงไปเกลือกกลัวกับวิธีต่ำทรามกลายเป็นโจรนอกกฎหมายกลายเป็นความอัปยศของตระกูลที่คนอย่างชิมุระคนที่นับถือกฎยิ่งชีพมีหน้าที่ที่จะต้องปราบเท่านั้นมันเป็นระบบอันโบราณคร่ำครึที่บีบให้เขาต้องมาจัดการหลานที่ตัวเองรักที่สุดเพื่อรักษาเกียรติยศของวงตระกูลเกียรติที่ลึกๆแล้วตัวเขาเองก็รู้ดีว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรนอกจากทำให้ลุงและหลานทำให้ครอบครัวต้องหันอาวุธเข้าหากันแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาขอยอมหักไม่ยอมงอจนทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งสำคัญของเกมมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ว่าผลการต่อสู้จะเป็นยังไงสิ่งที่เกมทิ้งเหลือเอาไว้คือความเจ็บปวดและเรื่องราวให้ขบคิดว่าเราควรอยู่เพื่อสู้ในวันข้างหน้าหรือตายเพื่อรักษาเกียรติด้วยความเชื่อที่ต่างกันสิ่งไหนควรจะรักษาเอาไว้และสิ่งไหนควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซันเดย์จาก Honkai Star Rail Astral Express คือขบวนรถไฟอวกาศที่ออกเดินทางไปยังดาวต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาของจักรวาลและหนึ่งในดวงดาวที่เขาเดินทางไปคือดาวที่ชื่อว่าเพนาโคนีดาวนี้เนี่ยคือดาวแห่งการเฉลิมฉลองแต่ที่เพนาโคนีมีความโหดร้ายซ่อนอยู่มันเป็นดาวที่คุณจะหลับฝันและไม่อาจตื่นขึ้นมาได้บอสของดาวดวงนี้มีชื่อว่าซันเดย์ซันเดย์ใช้พลังของตัวเอง ทำให้ทุกคนในดวงดาว หลับฝันและไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ผู้คนที่มาที่นี่จะต้องหลับตลอดไปและที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวเขาเชื่อว่าโลกนี้มีผู้คนมากมายที่ยังอ่อนแอเปราะบางและต้องการการปกป้องซึ่งเจตนานี้เป็นเจตนาที่ดีแต่มันก็เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวเขาเชื่อว่าพลังมหาศาลที่เขามีจะสามารถดูแลทุกคนทำให้ทุกคนหลับไหล แล้วฝันดี พักผ่อนอย่างมีความสุข อยู่ในดินแดนแห่งความฝัน เปรียบเหมือนทุกวันเป็นวันอาทิตย์ และที่ซันเดย์เลือกจะทำแบบนี้ เพราะว่าเขาถูกการเลี้ยงดูหล่อหลอมมา เดิมทีเขาเป็นเด็กที่เติบโตมาท่ามกลางภัยสงคราม มันมีความสูญเสีย และครอบครัวของเขาก็เหลือเพียงน้องสาวคนเดียว ทั้งสองคนมีร่างกายแบบพิเศษ จึงถูกคนในตระกูลใหญ่รับไปเลี้ยงดู มีแต่คนหวังใช้ประโยชน์จากสองพี่น้อง รวมไปถึงการใช้ในการสังเวย เพื่อที่จะสร้างเทพดารา ตัวตนอันยิ่งใหญ่ที่เปรียบเสมือนเทพเจ้า เปรียบเสมือนศาสดาของศาสนา เขาถูกปลูกฝังแนวคิดและเติบโตมาในแบบที่ผู้ใหญ่ต้องการ แต่ลึกๆแล้วซันเดย์เป็นเด็กที่มีจิตใจดี เขาไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ เขาแค่อยากมีชีวิตที่สงบสุขกับน้องสาว ซันเดย์เติบโตมาในกรอบที่ถูกวางไว้ ทั้งชีวิตเขาอยู่แต่ที่ดาวเพนาโคนี เรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อที่จะขึ้นมาบริหาร แบกรับหน้าที่หลากหลาย คอยรับฟังการสารภาพบาปของผู้คน ช่วยเหลือผู้คนที่ล้มเหลวในชีวิตมากมาย ทำให้เขาสงสารผู้คนเหล่านั้น ไม่รู้สิครับ การฟังและรับเรื่องราวที่กดดันมากๆ มันอาจจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ แต่ส่วนหนึ่งที่เขายอมทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อให้น้องสาวที่เขารัก ได้ออกไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่เหมือนเขาที่ต้องถูกบังคับให้อยู่ในกรอบ เธอเติบโตขึ้น และเป็นนักร้องชื่อดังระดับจักรวาล เธอออกเดินทางท่องโลก เพื่อแสดงคอนเสิร์ต และช่วยเหลือผู้คนในสงคราม แต่เรื่องราวทั้งหมดมันก็กลับกลายเป็นฝันร้ายของซันเดย์ เพราะว่าน้องสาวของเขาถูกยิงจนอาการสาหัส เธอรอดมาได้แต่ก็ไม่อาจร้องเพลงได้ มันสร้างความเจ็บปวดให้เขามาก จนกลายเป็นความคิดที่ว่า ทุกคนจะแข็งแกร่งและเติบโตได้ ต้องมีใครที่คอยเสียสละและปกป้องทุกคนไว้ และคนคนนั้นก็จะเป็นเขา และมันจะไม่มีอีกแล้วฝันร้ายแบบที่เขาต้องเจอ ทุกคนจะต้องฝันดี และนั่นก็เป็นช่วงที่ตัวเอกเดินทางมาถึงดาวดวงนี้ พอตัวเอกเดินทางมาถึงเนี่ย มันก็เกิดเรื่องร้ายกับน้องสาวของเขาอีกครั้ง มันเลยยิ่งเป็นจุดตอกย้ำความคิดของซันเดย์เข้าไปอีก จนทำให้ตัวเขาเนี่ยเดินไปถึงแผนการที่ผู้อยู่เบื้องหลังวางเอาไว้ นั่นก็คือการสังเวยชีวิต และนี่คือสัตว์สายลับของเรา ถึงชื่อจะเป็นงูแต่จริงๆแล้วเป็นจระเข้ <laughs> แซวครับแซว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 แต่นั่นแหละครับ บอสตัวต่อไปเราจะมาพูดถึงสายลับกัน นั่นคือ The Boss ตัวร้ายหญิงที่สุดเก่งกาจจากเกม Metal Gear Solid ภาคที่ 3 Metal Gear Solid ภาคนี้เล่าเรื่องราวความขัดแย้ง มีการหักมุมมีอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดให้เล่าย่อๆ คือ The Boss และพรรคพวกของเธอ ทหารหน่วยรบพิเศษที่เรียกว่า Cobra Unit ได้ขโมยหัวรบนิวเคลียร์จากอเมริกาและแปรพักตร์ไปอยู่กับหน่วยข่าวกรองของสหภาพโซเวียต ไม่นานหัวรบนิวเคลียร์ลูกนั้นก็ถูกใช้โจมตีฐานทัพของโซเวียต และด้วยที่ว่ามันเป็นอาวุธของอเมริกาทำให้ฝั่งโซเวียตไม่พอใจ และมันอาจจะทำให้เกิดสงครามได้ อเมริกาจึงต้องรับผิดชอบ โดยการส่งสายลับมือหนึ่งมาจัดการกับ The Boss เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลัง และมันก็เป็นไปตามสูตรสำเร็จของเกม สเน็กจัดการ The Boss และ Cobra Unit พรรคพวกของเธอลงได้ ทุกอย่างจบอย่างสวยงาม เขาได้รับเกียรติยศชื่อเสียง แต่สุดท้ายสเน็กและคนเล่นก็ได้รู้ความจริง ได้รับรู้เรื่องราวของ The Boss ว่าแท้จริงแล้วเธอคือสายลับของอเมริกาที่ถูกส่งไปทำภารกิจ หัวรบนิวเคลียร์ไม่ใช่ของที่ถูกขโมยไป แต่เป็นของกำนัลเพื่อให้มันแนบเนียน เป็นนิวเคลียร์ที่ต้นทางอย่างสหรัฐมอบให้ เพื่อให้เธอเอาไปใช้สวามิภักดิ์กับฝั่งตรงข้าม แต่เรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ไอคนที่เธอไปสวามิภักดิ์ด้วยนายพลโวลกิน มันนั่นเอานิวเคลียร์มายิงเล่น ตั้งใจยิงใส่ฐานทัพของสหภาพโซเวียตทำให้สุดท้ายเกิดเรื่องราวใหญ่โต และจะบานปลายกลายเป็นสงครามที่ไม่สามารถหยุดได้ กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 และการจะจบสงครามครั้งนี้ได้ คือความตายของเธอเท่านั้น The Boss รับรู้ความจริงของเรื่องนี้ และตั้งใจจะปิดปากตัวเองให้สนิท ยอมถูกลูกศิษย์มือหนึ่งของตัวเองจัดการ สุดท้ายแล้วชื่อของเธอ ตัวตนของเธอ และการเสียสละทั้งหมดที่ผ่านมา กลายเป็นเพียงบันไดให้คนอื่นเหยียบเพื่อก้าวสู่เกียรติยศครั้งใหม่ ส่วนตัวเธอก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ คนขายชาติไปตลอดกาล เธอเป็นบอสของเกมที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย ชื่อเสียง เงินทอง เกียรติยศ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกครับ และเรื่องที่บีบหัวใจของ The Boss อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ลูกของเธอถูกพรากไปตั้งแต่แรกเกิด ถูกคนอื่นเอาไปชุบเลี้ยงจนกลายเป็นสุดยอดสายลับเหมือนกัน และในเกมภาคนี้เธอมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับลูก คืออยู่ฝั่งเดียวกันเลย แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ตายไปแบบไม่รู้ความจริง เป็นบทสรุปแสนเศร้าของคนที่ทำเพื่อชาติแต่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศและตายไปอย่างไร้เกียรติ Lisa Trevor จาก Resident Evil Remake Lisa Trevor เป็นหนึ่งในบอสของเกม Resident Evil ที่น่าเห็นใจที่สุด เธอไม่ได้มีรูปร่างใหญ่ยักษ์ ไม่ได้มีพลังพิเศษ พลังทำลายล้างอะไรมากมาย สิ่งที่เธอมีคือรูปร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวกับพลังฟื้นตัว และความอึดจนน่าทึ่ง ถึงพลังของเธอจะไม่ได้ขี้โม้เท่ากับตัวร้ายหลาย ๆ ตัวใน Resident Evil แต่เธอก็เป็นต้นกำเนิดของไวรัสชั่วร้ายมากมายในเกมนี้ เธอเป็นบอสที่เราเจอได้และอาศัยอยู่ในคฤหาสน์สเปนเซอร์ ที่ระหว่างการสำรวจ จิลวาเลนไทน์และพรรคพวก จะบังเอิญไปเจอและต้องต่อสู้กับเธอ โดยเรื่องราวของเธอนั้นเริ่มจากการที่พ่อได้รับงานเป็นคนออกแบบคฤหาสน์สเปนเซอร์ โดยบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Umbrella Corporation และ Umbrella เนี่ยมีความลับดำมืดถูกเก็บไว้อยู่มากมาย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนออกแบบสถาปัตยกรรมของ Umbrella จะไม่รู้ความลับนี้ เมื่อคฤหาสน์ถูกสร้างเสร็จ สเปนเซอร์ได้เชิญครอบครัวเทรเวอร์มาทานอาหารเพื่อเฉลิมฉลองที่คฤหาสน์แห่งนี้ ซึ่งนั่นเป็นแผนการที่จะกำจัดครอบครัวนี้ทิ้ง เพื่อไม่ให้ความลับของคฤหาสน์นี้รั่วไหลไป ในตอนแรกพ่อของเธอติดงาน ก็เลยให้แม่กับลูกมาก่อน และที่นั่นครับ Lisa Trevor ที่มีอายุเพียง 14 ปี ได้มาถึงคฤหาสน์เป็นครั้งแรก และเมื่อมาถึงพวกอัมเบรล่าก็เผยธาตุแท้ จับทั้งแม่และลูกไปทำการทดลองไวรัสทันที ทั้งคู่ถูกฉีดไวรัสมากมายเข้าไปในตัว แม่ของเธอทนเชื้อไม่ไหวกลายเป็นซอมบี้และถูกกำจัดไปในที่สุด พ่อที่ออกตามหาลูกและเมียก็โดนกำจัดไปแล้วเช่นกัน แต่ถ้าว่าลูกสาว Lisa Trevor กลับทนเชื้อไวรัสได้ทุกชนิด ถึงแม้ว่าเชื้อไวรัสชนิดต่างๆที่ถูกฉีดเข้ามาในตัวเธอ มันจะทำให้เธอทรมานอย่างแสนสาหัสก็ตาม มีเพียงความคิดถึงครอบครัวคิดถึงแม่ ที่ทำให้ชีวิตของเธอยังดำเนินต่อไปได้ ถึงแม้ว่าความเป็นมนุษย์ของเธอจะค่อยๆหายไปก็ตาม แต่เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือลิซ่าไม่รู้ความจริง ว่าครอบครัวของเธอไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว ไม่รู้ว่าแม่ของเธอและพ่อของเธอ ถูกอัมเบลล่ากำจัดไปเรียบร้อยแล้ว ในภาพสุดท้ายของความทรงจำเธอยังห่วงและอยากพบแม่ที่ถูกจับมาด้วยกันอย่างสุดหัวใจ แต่ความเลวร้ายของอัมเบลล่ามันไม่จบแค่นี้ เพราะว่าพวกอัมเบลล่า รับรู้ถึงสภาพจิตใจของลิซ่าและมีการเอาพนักงานหญิงมาปลอมเป็นแม่ของเธอ แต่ลิซ่าก็จับได้และฆ่าพนักงานคนนั้นทิ้ง เธอเอาใบหน้าของเหยื่อผู้โชคร้ายมาสวมเอาไว้ที่ตัว เพราะเชื่อว่าแม่ของเธอถูกขโมยใบหน้าไป และเธอจะต้องเก็บใบหน้านี้เอาไว้ เพื่อเอาไว้ส่งคืนให้กับแม่ในยามที่ได้เจอกัน แต่ในความเป็นจริง เธอไม่เคยได้พบแม่อีกเลย เธอถูกทดลองวันแล้ววันเล่า ถูกทดลองด้วยความโหดร้าย เวลาผ่านไปหลายสิบปี จนเธอสูญสิ้นสติสัมปชัญญะของมนุษย์ไปแล้ว ไปยันได้สติกลับมา ความโหดร้ายนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงเลยแม้แต่น้อย แม้ลิซ่าจะเติบโตไปเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วจิตใจของเธอยังเป็นแค่เด็กสาววัย 14 เป็นเด็กสาวที่ต้องพบเจอกับความโหดร้ายที่คาดไม่ถึง สุดท้ายแล้วเธอหนีออกมาจากการทดลองได้ และออกตามหาแม่ และระหว่างนั้นถ้าเกิดเธอพบกับเหยื่อที่เป็นผู้หญิง เธอจะสังหารเหยื่อด้วยความเหี้ยมโหด และเอาหน้าของเหยื่อมาสวมไว้กับตัว เพราะในความคิดของเธอ เธอเชื่อว่านั่นคือหน้าของแม่เธอ แม่ที่รอวันกลับมาพบกัน และเธอจะได้มอบใบหน้านี้คืนให้กับแม่ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นจะไม่มีทางเป็นจริง เธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัว และด้วยความช่วยเหลือของคนที่สงสารเธอ ทำให้เธอหลบหนีออกมาได้ แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมาย อยู่ในกระท่อมแถบคฤหาสน์อีกพักใหญ่ และในเกมเนี่ยเราจะได้ต่อสู้กับเธอ และการต่อสู้ของเรากับเธอ สุดท้ายแล้วจะพาเธอไปสู่สุสานที่นั่นเธอจะได้พบกับแม่ที่เธอเฝ้าคอยตามหามาแสนนาน ถึงแม้ว่าแม่ของเธอจะเหลือเพียงโครงกระดูกก็ตาม สุดท้ายแล้วมันเป็นการพบเจอที่สุดเศร้า เป็นโศกนาฏกรรมสุดโหดร้ายจากบริษัท Umbrella Corporation แต่อย่างน้อยเธอก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง Lisa Trevor อาจจะไม่ใช่บอสที่เป็นบอสสุดโหดของเกมสักด้าน แต่ถือว่าเธอเป็นบอสที่เล่าเรื่องราวความเลวทรามของบริษัท Umbrella ได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นบอสที่เราพูดได้เต็มปากเลยว่าเธอและครอบครัวไม่ควรมาพบเรื่องราวอันโหดร้ายอะไรเหล่านี้เลย และบอสสุดท้ายของคลิปนี้เราจะมากันแบบแพ็คคู่ครับ กับเกม The Last of Us Part 2 ทั้งเอลลี่และแอบบี้มาแบบแพ็คคู่เพราะว่าทั้งสองคนเป็นทั้งตัวเอกและเป็นทั้งบอสในเวลาเดียวกัน The Last of Us เล่าเรื่องราวของโลกล่มสลาย ผู้คนติดเชื้อรา และคลั่งทำร้ายมนุษย์ด้วยกันทำให้คนต้องหนีตาย ใน part แรกของตัวเกมเกมเล่าเรื่องราวของโจเอลและเอลลี่ เอลลี่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีความพิเศษคือเธอมีภูมิต้านทาน โดนกัดแล้วไม่กลายร่าง โจเอลก็เลยต้องพาเธอเดินทางข้ามอเมริกา เพื่อไปส่งสถาบันวิจัย แต่การวิจัยนั้นเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยชีวิต โจเอลก็เลยเลือกที่จะช่วยเด็กหญิงที่เขาผูกพันและสังหารทุกคน เวลาผ่านไปเขาเอาเอลลี่มาเลี้ยงเหมือนลูกจนเอลลี่โตสำหรับคนเล่นเกมโจเอลและเอลลี่เนี่ยสร้างความผูกพันให้กับคนเล่น ในระดับสูงมากๆ แต่กับแอบบี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ เธอคือกลุ่มคนผู้โชคร้ายที่ต้องมาพบกับความสูญเสียและการกระทำอันชั่วร้ายของโจสมัยที่ยังฆ่าคนเป็นผักปลา ก่อให้เกิดความแค้นและไล่ล่าโจเอล เพื่อสะสางในสิ่งที่เขาเคยทำท้ายที่สุดแล้วกลุ่มของแอบบี้ทำสำเร็จพวกเขาสังหารโจเอลลงอย่างโหดเหี้ยม มันไม่ได้แค่กระชากหัวใจเอลลี่ครับ แต่มันกระชากหัวใจคนเล่นออกมาด้วย ก่อให้เกิดเป็นวังวนความแค้นที่ทำให้ทั้งคนเล่นและเอลลี่รับไม่ได้ อยากจะแก้แค้นให้โจแม้ว่าจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวหรือมิตรภาพที่สร้างมา เกมพยายามให้เรามองเห็นมุมมองของทั้งสองฝั่งโดยการให้เราเล่นทั้งคู่ ทั้งแอบบี้และเอลลี่ ให้เห็นสภาพความเป็นมา สภาพของทั้งสองกลุ่มสำหรับเอลลี่แอบบี้คือบอสที่มีเป้าหมายที่ต้องกำจัด และสำหรับแอบบี้เอลลี่ก็ไม่ต่างกัน เพราะการกลับมาล้างแค้นของเธอทำให้เพื่อนๆของเธอตายไปมากมาย สำหรับแอบบี้เอลลี่ก็คือผลของความชั่วร้ายที่โจเหลือเอาไว้ เรียกว่าทั้งคู่มีความแค้นและเรื่องเจ็บปวดใจไม่ต่างกัน ในเกมทั้งคู่จะได้สู้กันหลายครั้งครับ ทั้งการเล่นเป็นแอบบี้และต้องสู้กับเอลลี่ ตัวละครที่เราไม่อยากจะสู้เลย เพราะมันเหมือนสู้กับตัวเองระหว่างเล่น เราได้เรียนรู้เรื่องราวของเอลลี่มาเยอะมากๆ มันทำให้เจ็บปวดใจเวลาสู้ กลับกันตอนที่เล่นเป็นเอลลี่หลังจากที่เรารู้เรื่องราวของแอบบี้มาแล้ว มันก็พอจะเข้าใจตัวละครได้ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราเล่นเป็นเอลลี่ ตอนผมเล่นเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องฆ่าแอบบี้ให้ได้ แต่ว่ามันสร้างความรู้สึกว่าไม่อยากให้เอลลี่รู้สึกแบบนี้ เพราะเอลลี่เนี่ยจริงๆแล้วเปรียบเสมือนลูกสาวคนเล่น คนที่เล่นอยากให้เธอมีชีวิตมีครอบครัวที่ดี ในโลกอันโหดร้าย มันเลยเป็นการต่อสู้ที่อึดอัดใจและน่าเห็นใจไปพร้อมกัน และนี่แหละครับคือเรื่องราวของบอสในเกม ที่เรียกว่าทั้งน่าสงสารและน่าเห็นใจ แม้ว่าทางเลือกของพวกเขาจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่สุด หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยด้วยซ้ำบางคนทั้งต้องเสียสละ สูญเสียและประสบชะตากรรมอันน่าเศร้า กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวของตัวเอกของเกม แต่ยังโชคดีครับ ที่อย่างน้อยคนเล่นก็ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ไม่ว่าเราจะอินหรือไม่อิน เรื่องราวพวกนี้ก็ทำให้เกมมีมิติมากขึ้น มีเหตุผลรองรับการกระทำและทำให้ตัวเกมน่าค้นหามากขึ้น แล้วคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า หรือมีเกมอื่นที่เล่นแล้วรู้สึกว่าบอสในเกมพวกนี้มันน่าสงสารจังทำไมมันน่าเห็นใจอย่างนี้ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe หรืออย่างน้อยลงไปกดไลค์และคอมเมนต์คุยกันหน่อยก็ได้สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ